ลูกคุณหนูจะพาเข้าครัวจ้า
เอาหรอกจ้าเอาหุ้ยสับหมูสับหมูหั่นกุ้งหั่นของเลยเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็น
ไม่อยาก
สิเฮ็ดเลยในงานแบบนี้เนี่ยเบิ่งบักพริก บักพริกก็แสบมือว่าซั่นโอ้ยแต่เพิ่นหั่นเป็นหลายหั่นหยังกระดอกกระเดียทั้งซอยผักซอยมีซอยผักกับข้าวนี่บ่เลิกบ่แล้วซุมื้อซุมื้อโอ้ยแต่แม่นจมอย่าจมเฮ็ดไปมีทั้งทอดมีทั้งต้มมีทั้งนึ่งหั่นพริกเข้าไปอย่าสิจมเออแสบมือก็สร้างอดทนเอาไหลลูกคุณหนูตกยากนี่เนาะโอ้ยยามไหลเพิ่นสิได้ดีโตขึ้นเทิงฟ้าเป็นนางฟ้าคือเพิ่นแน่หลายเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอ้าวสับสับชุบชุบล่าหั่นชุบฉับชุบฉับ มีทั้งต้มมีทั้งแกงมีทั้งนึ่งเอาลงไปจ้าหั่นซอยแซ่เสียงคุณนายสั่งให้เบิ่งหม้อทอดได้เด้อนั่นป้าสิไหมเด้อโอ้ยเฮงย่านน้ำมันกระเด็นใส่แขนใส่ขาแล้วลูกคุณหนูนี่นะผิวสิบ่งามเด้อถ้าน้ำมันกระเด็นนี่เป็นมันดำเป็นดวงเป็นดวงได้ได้หนาก็สิบ่งามเด้อโอ๊ยมาเฮ็ดผู้ใดสิเฮ็ดก็มาเฮ็ดหนาน้ำมันกระเด็นตึกตักตึกตักโอ๊ยโอ๊ย
เออเออโอ้ยลูกคุณหนูจังไดโอ้ยเจ็บเจ็บบ่เอาบ่เอาลูกคุณหนูมาเฮ็ดนำผู้ใดจะมาเฮ็ดก็มาเฮ็ดมาอีน้องอีน้องมาเฮ็ดแทนแหน่
โอ๊ย คุณหนูมาเฮ็ดแล้วมาอีหล่ามาเฮ็ดแทนได้จ้าบ่เอาจ้าบ๊ายบายจ้า